เอยโย สวัสดีครับทุกคน ผม TARLO นะ วันนี้ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษ หรือพิเศษดีวะ จริงๆก็คือวันนี้ไม่ได้มาเล่นเกมครับ เนี่ยผมตอนนี้ผมอยู่หน้า Discord ของ game Project Slayer ซึ่งวันนี้ผมจะมาดู Sneak ที่ จะเข้ามาในภายภาคหน้านะ ซึ่งสิ่งนี้น่ะ ผมอยากให้มันมาให้เร็วมากมากๆเลย มันเป็นสิ่งที่ผมอยากจะให้อยากเล่นมากที่สุดอะ อย่างแรกเลยคือเอ่อ ที่จะมานะ ก็คือเคียว ไม่รู้ผมมันอัปเดตไปยังนะ แต่คือมีเคียวครับ แล้วนี่ครับ สิ่งที่ผมรอ มาอย่างเนิ่นนาน ว่าเมื่อไหร่จะเข้า นั่นก็คือดาบไฟ และปราณเพลิง ปราณไฟของเรนโกคุนั่นแหละ อ่ะ ง่ายๆ ก็จะมี action ของตัวเคียว ตัวเอ่อปราณไฟอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ เดี๋ยวดูเคียวก่อน นี่ครับ ดูเท่นะเคียวอ่ะ ดูเป็นอาวุธที่น่าเล่นนะ เอามาใช้เล่นได้อะไรเงี้ย น่าจะเหมาะกับพวกแบบอสูรมาใช้ combo เราก็น่าจะใช้ได้แหละ เออ พวก แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น เอ เอฟ เค Reward ครับ ซึ่งน่าจะอัปเดตไปแล้วปะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ จะเป็นอัปเดตเหมือน ไม่ใช่ เป็น เอ เอฟ เค เหมือนเกมปกตินั่นแหละ อยู่เฉยๆ แล้วก็ได้ Reward เพิ่มอะไรพวกนี้ พวก spin เงินหรืออะไรต่างๆนั่นแหละ นี่ครับ ไฮไลท์ที่ผมเฝ้ารอมาเนิ่นนาน ปราณเพลิงครับผม เนี่ย action แค่นั้นอ่ะ เดี๋ยวดูดูอีกรอบ แค่เนี้ย เท่แล้วนะ โคตรจะเท่ แล้วไฟไฟเขาทำสวยมาก เดี๋ยวดูอันนี้อ่ะ นี่นี่นี่ อันนี้เท่จริง ทุกคน ดูท่าพุ่งดิ โคตรเท่ กระโดดฟัน ไฟเขาสวยจริงครับ ไฟสวยมาก แล้วแบบ มันจะมีอยู่ท่าหนึ่งเดี๋ยวท่าไหนวะ นี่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  ตรงนี้ครับ กระบวนท่าสุดท้ายของเรนโกคุที่ใช้ โคตรจะเท่ คิดดูว่าปานอื่นอ่ะยังไม่มีแบบพวกแอนิเมชันในแบบ cutscene ของตัวเองแบบเนี้ย แล้วปานเพลิงมีอ่ะ พิเศษแค่ไหนอ่ะ ทำนานขนาดนี้แล้วแบบได้แบบเนี้ย ถือว่าดีมากเลยนะ อวยสุดๆอะบอกตอนเนี้ย <laughs> ตอนนี้อวยสุด ก็หวังว่ามันจะมาเร็วๆนี้ แล้วผมจะทำรีวิวให้ดูนะ ปานเพลิง รอดูได้เลย วันนี้ก็มีเท่านี้แหละครับ ก็ขอบคุณที่คนทุกคนที่เข้ามารับชม ก็วันนี้ก็ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย